ผมวันนี้พบกับผมไอซ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวข้างนอกกันหน่อยไปตลาดอินโดจีน ไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายวันแล้ว <laughs> เพราะด้วยสถานการณ์โควิดอะไรช่วงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเดินตลาดต้นไม้เล่นดีกว่าเคยพาไปมาแล้วแหละคลิปเป็น EP 1เป็น EP 1แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้เยอะกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง แล้วก็ด้วยช่วงนี้พอดีมันเป็นสถานการณ์ที่อย่างน้อยตรงพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันจะไม่ให้สีแดงเข้มยังพอออกนอกพื้นที่ยังพอออกนอกบ้านได้ แต่ก็ให้ระวังตัวหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยแถวที่ผมอยู่เนี่ยค่อนข้างจะคนค่อนข้างโปร่งพอสมควร ซึ่งตลาดอินโดจีนที่ผมไปจะเป็นตลาดเปิดตลาดเปิดแบบตลาดโล่งๆก็คือ open air ไอ้พวกตลาดที่เป็นห้องแอร์หรือว่าห้างอ่ะผมก็จะพยายามงดไปเหมือนกันช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้ก็ เหมือนแบบ อยู่บ้านทุกวันอึดอัดเนาะเดี๋ยวพาไปชมนกต้นไม้กันบ้างดีกว่า <laughs> แก้อะไรแก้ขัดช่วงนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ขับไปไหนเนาะไม่รู้ไปทริปไหนที่เที่ยวเป็นหมดเนาะเดี๋ยววันนี้ไปเดินดูต้นไม้กันดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวผมขับรถก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอที่ตลาด เจ๊บอกเจ๊มันอยู่แถวร้านที่ผมลงร้านที่ผมจอดเมื่อกี้เราก็เดินหาไปสิ ไม้วัตถุมงคลเยอะไหมของเยอะนะ เจ๊อยู่ไหนวะเนี่ย มันมีหลายแบบอย่างร้านตรงข้ามที่ตะกี้ผมจอดรถเมื่อกี้มันเป็นร้านประจำแฟนผมมันจะเป็นร้านขายพวกไม้มงคล ไม้มงคลก็พวกแบบเศรษฐีเงินหนาไอ้ อะไรพวกเนี้ย ตอนนี้แบบ คนลงจนของหายอ่ะของหายร้านอ่ะมันโดนขโมยอ่ะ <laughs> มันโดนขโมยอ่ะ นี่เขามาเหมาต้นไม้กัน ก็มีส่วนใหญ่ก็ มีรับไปขายมีอะไรด้วยนะเพราะมันซื้อเยอะมันก็จะได้แบบราคาเหมาราคาส่งๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มีแค่ต้นไม้นะก็จะมีเป็นพวกของแต่งสวนของอะไรด้วยของแต่งสวนก็พวกอิฐพวกอิฐบล็อกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบพวกน้ำตก อะไรเงี้ยก็จะมีแบบเป็น เหมือน option ให้เลือก แบบ อยากได้แบบไหน ของประดับสวนเนี่ยของประดับสวนก็หลากหลายใช่ไหม เนี่ยคนเยอะมากเลย ของประดับสวน มีแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น นี่พวกไม้ใหญ่ก็มีมันก็ดูจากกล้องมันจะโล่งๆนะตอนนี้ผมว่ารถมันเยอะเยอะจนมันรู้สึกว่ามันแน่น จะมีเป็นสวนเป็นอะไรพวกนี้ อ๋ออันนี้มีตลาดมือสองด้วยตลาดนัดของสะสมมือสอง เราไปเดินดูตลาดนัดมือสองนี่ครับมีอะไรบ้าง ร้านส้มตำด้วยร้านส้มตำ อันนี้ นี่ตลาดนัดของเก่าสะสมของมือสองมาดูมันมีอะไรน่าสนใจไหม เผื่อมีอะไรแบบโดน อ๋อเป็นเหมือนตลาดแบกดินนะตั้งที่พื้นแล้วก็เป็นแบบของเก่าๆอะไรเงี้ยของโบราณ ทั้งหลาย ก็เยอะอยู่ไม่ได้เยอะมากแต่เยอะอยู่ พอสมควร ดูหน่อยตลาด ฝั่งนู้นก็เป็นตลาดเหมือนกัน คือมันมีหลายล็อกหลายโซนใหญ่มากล็อกมันจะกว้างๆหน่อยคราวก่อนมาไม่ได้เดินดูขนาดนี้คราวก่อนมาดูบนรถแล้วก็ขับรถดูเอาไม่ค่อยละเอียด นี่เดี๋ยวเดินแบบเดินมันมุมกว้างๆให้ดูนะว่ามันเป็นประมาณไหน ก็จะมีแบบเป็นโซน หลายโซนอะต้นไม้ หลายแบบต้นยืนต้นต้นทำเป็นรั้ว ต้นที่แบบ ต้นใหญ่แบบใหญ่แล้วก็มีนะที่แบบเป็นโตโตอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยมันก็เขาก็มีขายก็มีเป็นแบบโซนๆไป เนี่ยหญ้าสนามก็มีหญ้าปูสนาม คนอยู่พิษณุโลกนะมาก็มาลองซื้อดูมาลองเอาของไปแต่งสวน บ้านถ้าบ้านมีพื้นที่ว่างๆก็ดีถ้าอยู่ตึกแถวอยู่อะไรก็จะลำบากนิดนึงตอนแถวนี้เขาก็มีที่กันหมดเพราะว่า มันที่มันเหลือเยอะต่างจังหวัดอะที่มันกว้างๆไงเขาก็ซื้อของไปตกแต่งกันไปอะไรกัน มันก็จะเป็นแบบ จะว่าขายส่งมันก็ไม่ขายส่งนะแต่มันมีของเยอะ เนี่ย ต้นไม้ ต้นส้มโอก็มีส้มโอเป็นลูกๆเลย แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นตอนนี้เขามีสแลนหลังคาข้างบนเมื่อก่อนมันมีสแลนอย่างเงี้ยมันก็จะเดินร้อนๆอันนี้มีสแลนมันก็จะเย็นขึ้น แต่ก็ไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะ <laughs> ตลาดติดแอร์อยู่แล้วมันเป็นตลาด air flow อย่างเงี้ยก็เดินปลอดภัยหน่อยช่วงนี้โควิดด้วยไง เดินอย่างเงี้ยก็รู้สึก save ตัวเองนิดนึง ไม่โหดเหมือนตอนที่ไม่โหดเหมือนดำๆห้องแอร์เนาะนี่ยังดีกว่าหน่อยนึง มันจะเป็นซอยๆจะแบ่งเป็นซอยซอยนี้แล้วก็ซอยข้างๆซอยข้างหลังแล้วก็จะมีว่า ห้ามสวนรถเข้าไปคือมันจริงๆไม่ต้องลงมาเดินกันนะขับรถดูวนๆเอาที่ผมวนเขาก่อนก็ เดินดูทั่วตลาดได้เหมือนกัน เดินนี้ผมรู้แฟนไปไหนแล้วเดินตามหาแฟนแป๊บนึง ผมสลับกล้องนิดหนึ่งนี่เป็นอีกซอยหนึ่งซอยนี้ก็จะมีเป็นแบบเนี่ยของแต่งบ้านเหมือนกันเป็นแบบเห็นไหมมีเดอะฮักมีหุ่นแต่งสวน เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร decor วะ decor ของแต่งบ้านของแต่งบ้านของอะไรเงี้ย นะ จับหน้าเดอะฮัก <laughs> ของแบบของแต่งสวนแล้วก็เป็นแบบพวกโต๊ะม้าหินโต๊ะอะไรก็มีเนาะ พวกโต๊ะม้าหินพวก ของแบบ จุกจิกอะ จุกจิกจุกจิกบันเทิงอะจุกจิกตามบันเทิงอะนึกออกปะ จุกจิกตามบันเทิงอะเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นแบบเนี่ยยาวไปถึง สุดทอดทางนี้ก็เป็นหนึ่งซอยหนึ่งซอยที่มีของประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้ต้นไม้นั่นแหละต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้คนเยอะมากวันนี้รถเยี่ยมไปหมดเลยนะรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลาเลยวันนี้ คือแบบ คนเยอะมาก มากถึงมากที่สุดวันนี้ เยอะเยอะมากมากมากที่สุดวันนี้ วันอาทิตย์ด้วยแหละเพราะผมเป็นวันอาทิตย์ด้วยมั้งมันก็เลยแบบ คนมันก็จะอื้ออึงนิดนึงก็จะแบบมีความ วุ่นวาย <laughs> ในการเดิน นี่เขาเป็นเผา นะครับก็กลับมาอยู่บนรถแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆข้างนอกคนเยอะมากคนเยอะแบบ ไม่ให้เยอะแบบแออัดนะแต่เยอะแบบปริมาณรถยนต์ที่วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็มันมีเหมือนปริมาณการจับจ่ายใช้สอยเยอะมากต้นไม้แทบจะไม่เหลือให้ซื้อ <laughs> เหมือนแบบเขาก็มาซื้อของแต่งบ้านต่อให้เป็นสถานการณ์ประมาณนี้คนก็ยังต้องการแต่งบ้านหรือว่าต้องการทำให้บ้านตัวเอง มีฟีลลิ่งคล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นหรือเปล่าคือให้แบบ มีความผ่อนคลายในการใช้ชีวิตเนาะจะได้ไม่แบบไม่ซีเรียสนั่งดูของสวยๆงามๆหรืออะไรที่บ้านบางทีก็ทำให้มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องออกไป หาอะไรข้างนอกเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะไงวันนี้ขอบคุณมากที่ครับที่ติดตามแต่ก็ลองดูตามตะกี้ที่ผมให้ลองได้ดูแล้วกันว่ามันเยอะประมาณไหนส่วนเส้นทางยังไงเดี๋ยวผมจะให้ insert ไว้ที่ลิงก์ description นะจะเป็น Google Map ปักให้ถ้าใครอยากมาก็มาได้แต่ว่าพิษณุโลกนะ <laughs> คนต่างจังหวัดก็อย่าเพิ่งเข้ามากันถ้าช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางมาจังหวัดแต่ว่าถ้าเกิดผ่านมาพิษณุโลกหรือว่าช่วงที่มันสถานการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ลองแวะมาดูได้ก็ ถามว่าถูกไหมก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ก็ตัวเลือกมันเยอะดีนะไงว่างๆมาดูกันไงวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ